Toyota Fortuner อาจตกบัลลังก์แชมป์เหลืออีก เก้า คันเท่านั้น Isuzu Mu-X จะแซงได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่และราชาคนใหม่ เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถในกลุ่ม พี พี วี นะครับ วันนี้ต้องใช้คำว่านะครับอาจจะเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ Toyota Fortuner เนี่ยใกล้จะเสียแชมป์เต็มทีแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ Isuzu Mu-X นี่จ่อที่จะแซงนะครับเหลืออีก เก้า คันเท่านั้นนะฮะและยังเหลืออีก สอง เดือนนะครับ วันนี้กันเรสซิ่งก็เลยจะพามาดูยอดขาย สิบ เดือนแรกปี หกเจ็ด นะครับว่ายอดขายเนี่ยเป็นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมมันก่อนแล้วกันนะครับยอดขายรวมกัน สิบ เดือนแรกปี หกเจ็ด รถในกลุ่ม พี วี เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า คัน ติดลบลงไปนะครับมากถึง สี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วยอดขายนี้น่าสนใจตรงไหนนะฮะน่าสนใจตรงที่ว่า Isuzu Mu-X นะครับจ่อที่จะแซง Fortuner เนี่ยเหลือเพียงแค่ เก้า คันเท่านั้นเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าเขาจะแซงกันยังไงนะครับแต่ขออนุญาตย้อนความไปอีกสักนิดหนึ่งในปีที่แล้วนะ Fortuner วะฮะเกือบจะตกบัลลังก์แชมป์มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยรอดไปได้นะครับ Mu-X ก็เลยยังเป็นที่สอง Fortuner ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับแต่ปีนี้มีโอกาสมากนะครับที่นั่นของ Fortuner เนี่ยอาจจะตกบัลลังก์แชมป์จริงๆก็เป็นไปได้เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังนะครับอ่าก็คือในช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะครับ Toyota Fortuner เนี่ยโอ้โหดูท่าทางนะฮะว่ายอดขายไม่ค่อยจะสู้ดีเพื่อนสมาชิกครับเขาก็เลยเปิดตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับเป็น Toyota Fortuner เนี่ยที่ต้องใช้คำว่านะครับปรับราคาลงมาถูกแบบมากๆเลยนะฮะเพราะก่อนหน้านี้นะถ้าพูดถึง Toyota Fortuner เนี่ยต้องคิดถึงรถราคาสูงนะฮะเพราะ Fortuner เนี่ยแพงกว่าเพื่อนเลยนะฮะชาวบ้านชาวช่องเขาคือเริ่มต้นที่ล้านสี่อ่ะตัวเริ่มต้นของ Fortuner นะฮะแต่ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ Toyota Fortuner ปรับราคาลดลงมานะครับเอาใจสายที่สบายกระเป๋าขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับก็คือเป็น Toyota Fortuner Leader ตัว S ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหและกันเรสซิ่งนะฮะฟันธงตอนนั้นนะว่า Toyota Fortuner เนี่ยจะยังคงเป็นแชมป์อยู่โอ้เพราะว่า Fortuner คันละล้านสองยังไงก็น่าซื้อเพื่อนสมาชิกครับโอ้ Fortuner น่าจะเป็นแชมป์อยู่นะครับแต่อย่าพึ่งเพื่อนสมาชิกครับล่าสุดนะฮะ Isuzu Mu-X นะครับออกตัวใหม่ล่าสุดมาเลยนะครับ สองจุดสอง Max Force แล้วราคาถูกซะด้วย หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นโอ้โหนี่จะบอกเลยนะฮะว่า Isuzu Mu-X เนี่ยโหดขั้นสุดเหลืออีกสองเดือนสุดท้ายเนี่ยต้องใช้คำว่านะฮะมีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับอ่าก็คือว่าทางด้านของ Isuzu Mu-X นะครับเขาเปิดตัวใหม่ล่าสุดเป็นเครื่อง สองจุดสอง Max Force นะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นเครื่องที่โหดมากนะครับเพราะว่าเขากระซิบดังๆมาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงม้าในเครื่องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเท่านั้นนะครับสี่ร้อยนิวตันเมตรอันนี้คือนะตามใบเกิดนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแรงนะครับก็แค่เอาไปใส่กล่องพ่วงไปหนีบกล่องพ่วงระเบิดคอกม้าแรงม้าจะได้อาจจะถึง สอง ร้อยห้าสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรได้แบบสบายๆเลยนะครับ นั่นจะทำให้ทางด้านของ Isuzu Mu-X เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ที่แรงอันดับต้นๆในตลาดเลยนะครับ ในราคาถูกมากนะ ถูกที่สุดแรงที่สุด โอ้โห สุดๆ จริงๆนะครับ การที่ก็เลยจะขออนุญาตพาเพื่อนสมาชิกมาดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่ายอดขายณปัจจุบันเนี่ยเป็นเท่าไหร่กันบ้าง แล้ว Mu-X จะมีโอกาสเป็นแชมป์ได้บ้างไหมนะครับพามาเริ่มต้นดูที่อันดับห้านะครับ อันดับห้าก็คือ Nissan Terra Nissan Terra ในเดือนตุลาคมเดือนล่าสุดนี้นะครับทำยอดขายที่ ห้าสิบเอ็ด คัน ติดลบลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอรวมกันยอดขายรวมกัน สิบ เดือนเนี่ย Terra ทำได้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ติดลบลงไป หกสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าโอ้โหติดลบลงไปเยอะน่าดูนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสี่ อันดับสี่ก็คือ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Pajero Sport นะครับในเดือนล่าสุดเดือนตุลาคมเนี่ยทำยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คัน ติดลบลงไป สามสิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอรวมกันน่ะสิบ เดือนนะครับ Pajero เนี่ยโอ้โหถือว่าสาหัสพอสมควรทำยอดขายรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คันนะฮะติดลบลงไป สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าซึ่งเป็นตัวยอดติดลบค่อนข้างจะสูงมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะครับถ้านับตามเปอร์เซ็นต์นะ Pajero Sport ถือว่าติดลบเยอะมากอ่าทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสามอันดับสามก็คือ Ford Everest Ford Everest ทำยอดขายเดือนล่าสุดเดือนตุลาคมได้อยู่ที่ ห้าร้อยกับอีกเก้าคันติดลบลงไป สี่สิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและพอรวมกันนะฮะรวมกัน สิบ เดือนแรกปี หกเจ็ด เนี่ยยอดขายที่ หกพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คันติดลบลงไปนะฮะ สามสิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ Ford Everest เนี่ยเขาไม่ใช่ว่ายอมนะครับยอดขายหายไปใช่ไหมฮะลดราคาสู้เลยเพราะอย่างนั้นนะครับ Ford Everest ปรับลดราคานะฮะตัวเริ่มต้นนะเดิมทีนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตีซะว่าล้านสี่ได้เลยนะครับถ้าราคานี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ปรับลดราคาเหลือลงมาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ Ford Everest ก็ไม่ใช่ว่ายอมนะฮะและตัวนี้นะครับเป็น สองจุดศูนย์ Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับคือ Ford Everest เนี่ยต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับออปชั่นออปชั่นถือว่าดีมากถ้าราคาล้านสองขนาดเนี้ยโอ้โหซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับก็จะได้เห็นนะครับว่ารถกลุ่ม พี วี เนี่ยลดราคาสู้กันน่าดูจริงๆนะครับอ่าและทีนี้เรากลับมาดูที่อันดับสองนะครับในยอดขายเดือนตุลาคมนะฮะอันดับสองณปัจจุบันนะครับ Toyota Fortuner ตกอันดับมาแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าดูยอดขายรายเดือนนะครับ Toyota Fortuner ในเดือนตุลาคมปี หกเจ็ด เนี่ยทำยอดขายเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คันเท่านั้นนะฮะติดลบลงไปมากถึง ห้าสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอาสิฮะเพื่อนๆสมาชิกครับติดลบลงไปเยอะขนาดนี้ต้องบอกว่า Toyota Fortuner เนี่ยถ้ายอดขายขนาดนี้นะฮะต้องบอกงี้แล้วกันนะครับว่า Toyota Fortuner เนี่ยเผชิญกับคู่แข่งแบบชนิดว่าโอ้โหลำบากแน่นอนนะครับแต่ว่าพอดูยอดขายรวมกันสิบเดือนเนี่ยณปัจจุบันนะครับ Toyota Fortuner ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับได้ยอดขายรวมกันสิบเดือนมากถึง หนึ่งหมื่น สองร้อยแปดสิบสอง คันนะครับ ติดลบลงไป สี่สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับเพื่อนๆสมาชิกนี่เป็นอันดับหนึ่งก็จริงนะครับ แต่ Mu-X เนี่ยจอคอแล้วนะฮะ ห่าง Mu-X เพียงแค่ เก้า คันเท่านั้น โอ้โห แล้วทางด้านของ Toyota Fortuner นะครับ เหลืออีก สอง เดือนสุดท้ายเนี่ย จะรั้งตำแหน่งแชมป์ได้ต่อไปหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านของตัว Leader S เนี่ยจะกลับมาแก้สถานการณ์ของ Fortuner ได้ไหมนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับหนึ่งนะฮะเพื่อนๆสมาชิกอันดับหนึ่งต้องบอกว่าเหลือเชื่อเลยนะฮะ Isuzu Mu-X Isuzu Mu-X นะครับในเดือนล่าสุดเดือนตุลาคมยอดขายพุ่งกระฉูดมากถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คัน ติดลบ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือติดลบทุกยี่ห้ออยู่แล้ว แต่ถ้าดูทางแง่ของตัวยอดขายนะฮะก็ดูดีกว่าเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับยอดขาย หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คันในเดือนตุลาคมนะครับทำให้ Isuzu Mu-X นะครับพังอาจขึ้นมาเป็นแชมป์นะครับในรายเดือนนะครับ แล้วก็พอนับรวมกัน สิบ เดือนแรกปี หกเจ็ด นี่เกือบจะเป็นแชมป์สุดๆแล้วนะครับ เกือบจะครองประวัติศาสตร์ด้วยยอดขายอยู่ที่นะฮะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ตามหลัง Fortuner เพียง เก้า คันเท่านั้นนะครับ โอ้โห และทางด้านของ Mu-X เขาออกตัวใหม่ด้วยนะ สองจุดสอง Max Force นะฮะ ออกมาราคาถูกซะด้วย โอ้โห นี่ต้องใช้คำว่านะฮะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงจริงๆนะครับสำหรับ Mu-X นะที่จะคว้าแชมป์มาได้นะครับอ่าสำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะฮะรถในกลุ่ม พี วี ในตลาดประเทศไทยเรา สิบ เดือนแรกปี หกเจ็ด มารอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าในช่วงของงาน Motor Expo เนี่ยทางด้านของ Fortuner หรือว่า Mu-X จะคว้าแชมป์ไปได้นะครับ จะเป็นแชมป์หน้าเก่า หรือว่าจะเป็นแชมป์หน้าใหม่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ